สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะครับผมลาวพัฒนา สามรัฐและดาวโจนส์นะครับผม งวดที่แล้วนะครับลาวพัฒนานะครับอ่าก็หลุดไปนะครับผมนะ อ่า ลาวพัฒนางวดนี้นะครับอ่าประจำวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองห้าหกสี่นะครับผมนะ เลขเด่นนะครับ ศูนย์และเก้านะครับผม ลาวพัฒนานะครับเลขเด่นนะครับศูนย์และเก้านะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ ศูนย์แปดนะครับผม ศูนย์สองนะครับผม ศูนย์หนึ่งนะครับ และ ศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งและศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ ตัว เจาะหลักเก้านะครับ เก้าหกนะครับผม เก้าเจ็ดนะครับ เก้าห้านะครับผม และ เก้าสองนะครับ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าและเก้าสองนะครับผมนะ เลขสามตัวนะครับ อ่าสี่ชุดนะครับผม เก้าศูนย์แปดนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับผม ศูนย์เก้าหกนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับผม เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์สองศูนย์เก้าหกและ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับผมนะ เลขเด่นลาวพัฒนานะครับผม ฟันศูนย์ไว้ให้นะครับผมนะ เลขเด่นลาวพัฒนานะครับผมฟันศูนย์ไว้ให้นะครับ แนวทางดาวโจนส์นะครับนะงวดที่แล้วนะครับก็ เข้าเลขฟันนะครับผมนะตัวเจาะไม่เข้านะครับ อ่าเลขเด่น ดาวโจนส์นะครับผมนะประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับนะ ศูนย์และสามนะครับผมนะ เลขเด่นดาวโจนส์นะครับศูนย์และสามนะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ สามสองนะครับผม สามหกนะครับ สามเจ็ดนะครับผม และสามแปดนะครับ สามสอง สามหก สามเจ็ดและสามแปดนะครับผมนะ อ่าตัวเจาะหลักศูนย์นะครับผม ศูนย์หนึ่งนะครับผม ศูนย์สี่นะครับผม ศูนย์หกนะครับ และศูนย์เก้านะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หกและศูนย์เก้านะครับ เลขสามตัวนะครับผม ศูนย์สามเจ็ดนะครับ ศูนย์สามแปดนะครับผม สามศูนย์หนึ่งนะครับ สามศูนย์หกนะครับผม ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด สามศูนย์หนึ่งและสามศูนย์หกนะครับ เลขเด่นดาวโจนส์นะครับผม ฟันสามมาให้นะครับ เลขเด่นดาวโจนส์นะครับฟันสามมาให้นะครับผมนะ ตามมาต่อกันที่แนวทางสามรัฐนะครับผมนะ แนวทางสามรัฐนะครับก็เข้าตัวเจาะนะครับผมนะ อังกฤษนะครับผมนะและเยอรมันนะครับอ่าเจาะบนล่างเลยนะครับผมนะก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางสามรัฐชุดรวมนะครับผมนะ เลขเด่นนะครับผม เก้าและสองนะครับ เลขเด่นดาสามรัฐนะครับผมนะเก้าและสองนะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ เก้าห้านะครับผม เก้าหกนะครับ เก้าเจ็ดนะครับผมนะ และศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับและศูนย์เจ็ดนะครับผมนะ สองเจ็ดนะครับผม สองห้านะครับ สองหกนะครับผม และ ศูนย์หกนะครับผม สองเจ็ด สองห้า สองหกและ ศูนย์หกนะครับผมนะ เลขสามตัวนะครับผม สองเก้าเจ็ดนะครับ สองศูนย์เจ็ดนะครับผม เก้าสองห้านะครับผม เก้าศูนย์หกนะครับ สองเก้าเจ็ด สอง ศูนย์เจ็ด เก้าสองห้าและเก้าสองหกนะครับ เล็กเด่นสามรัฐนะครับผมนะฟันเก้ามาให้นะครับผมนะ เล็กเด่นสามรัฐนะครับผมนะ ฟันเก้ามาให้นะครับนะ ตอนนี้นะครับผมก็มีเปิดกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมนะ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็เหมาะสำหรับบุคคลนะครับทำงานมีเวลาน้อยนะครับผมนะ ผมก็จะมีแนวทางนะครับวางไว้ในกลุ่มนะครับมีหวยฮานอย สามรัฐนะครับผมดาวโจนส์ลาวพัฒนาหวยไทย หวยมาเลนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับผมและ ลาวสตาร์นะครับ จากน้องสุนะครับก็จะมีหุ้นเช้านะครับ สองถึงสาม หุ้นนะครับผมนะท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ ผมก็จะบอกรายละเอียดในการเข้ากลุ่มนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ